สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านในหมู่บ้าน Rock Garden Beach Resort นะครับ เป็นบ้านที่อยู่ติดริมน้ำนะครับ อยู่ติดริมคลองเลย บ้านนี้ตั้งอยู่บนโฉนดเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ อยู่ใน หมู่บ้านริมชายหาด ชื่อหมู่บ้าน Rock Garden Beach นะครับ บ้านนี้ก็จะ อยู่บนเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา เป็นบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ห้องนอน มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ สอง ห้องนอนเล็กนะครับ มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้องโถง มีเครื่องปรับอากาศทุกห้องนะครับ ห้องโถง หนึ่ง ตัว ห้องนอนห้องละ หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบริเวณรอบตัวบ้านกันก่อนนะครับ บ้านก็เพิ่งเก็บสีให้นะครับ เจ้าของบ้านเพิ่งเก็บสีให้ก็อยู่ในสภาพพร้อมอยู่ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นลานด้านนั่งเล่นด้านหลังบ้านนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับ อยู่ริมน้ำริมคลองเลย แล้วก็มีสนามหญ้า อยู่ริมคลอง ก็เป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าอยู่ยามเกษียณได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการริมทะเลของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาอยู่กัน วัยเกษียณนะครับ หรือว่าซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็ เงียบสงบเป็นส่วนตัว มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้บริเวณด้านหลังบ้านก็จะมี เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ มีแท้งสำรองน้ำ มีปั๊มน้ำอัตโนมัติ เครื่องปรับอากาศก็มีทุกห้องเลยนะครับ สี่ ห้อง พร้อมเข้าอยู่ได้เลย แถบนี้ไม่มีโรงงานนะครับ อยู่ติดหน้าชายหาดเลย แล้วก็ตัวบ้านนี้ก็จะห่างจากชายหาดประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ มี ทุกอย่างพร้อมเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในบ้านด้วย ตอนนี้ก็ผมจะพาเดินกลับไป ชม บริเวณด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ บ้านพร้อมเข้าอยู่นะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคาก็ยังพอพูดคุยต่อรองได้นะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว อีกสองห้องนอนเล็กก็มีห้องน้ำด้านนอกนะครับ บริเวณสนามหญ้าด้านหลังนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นสระว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ทั้งหมดของบ้านนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ มีต้นไม้ใหญ่ มีต้นมะพร้าวอยู่ริมคลองเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นติดริมแม่น้ำริมคลองเลยนะครับ ก็มีเรือหรือว่าสปีดโบ๊ทก็สามารถที่จะจอดที่ด้านหลังบ้านเราได้เลยนะครับ น้ำก็จะเป็นขึ้นลงตามระดับน้ำทะเลนะครับ เพราะว่าเป็นคลองที่เชื่อมออกทะเลได้เลย ก็เป็นบ้านริมน้ำอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ผมพามาชม เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคานี้ก็ยังพอพูดคุยต่อรองได้นะครับ บ้านนี้ก็จะอยู่ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส เอ็กเพรส ชุมชนตลาดสดประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ห่างจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ สี่ กิโลเมตร แต่ว่าในโครงการหน้าหาดของโครงการก็มีหาดของข้างหน้าโครงการเลยนะครับ เดินออกไปที่หาดก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะครับ การเดินทางมาถ้ามาจากกรุงเทพก็มุ่งหน้าสู่อำเภอแกลงนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าจากอำเภอแกลงสู่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ โครงการก็จะอยู่ก่อนถึงชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ อยู่ติดหน้าชายหาดเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในบ้านนะครับ ว่าภายในบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมเลยนะครับ เจ้าของให้ทั้งหมดเลยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ที่เห็นทั้งหมดก็มีเฟอร์นิเจอร์ มีตู้เย็น มีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ที่เห็นในรูปนะครับ เจ้าของยกให้ทั้งหมดนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่พร้อมอยู่เลย แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมเลยนะครับ มีเครื่องปรับอากาศสี่เครื่อง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ตู้เย็น พร้อมเลย อันนี้บริเวณด้านหลังห้องโถงก็จะเป็นลานนั่งเล่นด้านหลังบ้านนะครับ ที่อยู่บริเวณสนามหญ้าแล้วก็ริมคลอง ถัดเข้ามาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนทั้งหมดนะครับ สามห้อง เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมห้องนอนใหญ่กันก่อนนะครับ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังห้องก็สามารถเปิดประตูไปนั่งเล่นบริเวณลานด้านหลังได้ แล้วก็จะเห็นบริเวณคลองด้านหลังเลยนะครับ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เจ้าของยกให้ทั้งหมดนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้เตียงที่นอนทุกอย่างนะครับ ให้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสนามหญ้าที่อยู่ริมคลองด้านหลังบ้านนะครับ ห้องนอนใหญ่ก็สามารถที่จะเปิดประตูออกมานั่งเล่นด้านหลังนี้ได้เลย สนามหญ้าด้านหลังก็สามารถที่จะทำเป็นสระว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ยังมีเหลืออีกค่อนข้างเยอะเลย เดินออกจากห้องนอนใหญ่มาก็สามารถที่จะมาทะลุลานนั่งเล่นด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ มีลานนั่งเล่นที่ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สีก็เจ้าของเพิ่งจะเก็บสีให้นะครับ อยู่ในสภาพพร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลยออกจากห้องนอนใหญ่มาก็จะเป็นด้านขวานะครับ ก็จะเป็นสองห้องนอนเล็ก แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำอยู่ระหว่างสองห้องนอนนะครับ ทุกห้องก็จะมีเตียงมีเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมแล้วนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง เครื่องปรับอากาศทุกห้องนะครับ มุ้งลวด เหล็กดัดห้องนอนนี้ก็มองจากหน้าต่างออกไปก็จะเห็นบริเวณสนามหญ้าและริมคลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านก็เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการที่เงียบสงบร่มรื่นนะครับ อากาศดี อยู่หน้าริมชายหาดเลยนะครับ ออกจากห้องนอนมาก็จะออกมาที่ห้องโถงนะครับ เฟอร์นิเจอร์หรือว่า ทุกอย่างในที่เห็นนะครับ ก็เจ้าของยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังห้องโถงนี้ก็จะมีลานนั่งเล่นด้านหลังนะครับ เอาไว้รับลมทะเล ตรงริมคลองนะครับ ก็ มี ลานนั่งเล่นตรงนี้ริมสนามหญ้านะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ นั่งชมวิวริมน้ำ ก็เป็นบ้านริมน้ำอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ว่า บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่นนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน ล็อกการ์เด้นบีชนะครับ อยู่บ้านที่ติดกับหน้าชายหาดเลยนะครับ มีสโมสรสระว่ายน้ำ ลานออกกำลังกาย สนามหญ้า สวนหย่อมอยู่ที่หน้าหาดเลยนะครับ